เรื่องนี้เป็นคดีพิเศษด้วยเหมือนกันถูกไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ คือวันนี้ ผมอ่ะมีหลายเรื่อง
อืม
ที่ต้องไป นะครับก็คือเรื่องของพุทธสาวก ก็เมื่อกี้ไปทำเรียบร้อยกลับมามี แล้วก็มีอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องประเด็นที่ทางท่านทนายธรรมราช
อืม
ท่านโพสต์ว่าจะมีการ อะไรนะ เกี่ยวกับ แฉ
อืม
แฉกับใครเราก็เลยอยากจะมารู้
คือทนายธรรมราชทนายธรรมราชท่านท่านเขียนไว้แบบนั้น
อ่าเราก็เลยอยากจะมารู้ว่า
อ่ามีการแฉ
มาแฉใครก็เลยจะมาฟังคิดว่ามาแฉเรา
อ่า นี่ นะฮะทนายธรรมราชนี่นะครับจริงๆไม่ต้องไปเบลอหน้าเขาก็ได้ฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเขา
นี่นี่แหละครับ นี่แหละครับ เออ เขาเขาเปิดอยู่แล้วครับ
เป็นเป็นสาธารณชนอยู่แล้วเขาเปิดเป็นสาธารณะเขาโพสต์ไว้ให้
เออ เออ เออถ้าเด็กไม่เป็นเด็ก
เตรียมแฉกลับพรุ่งนี้พบกันที่บกปอท
อ่าเนี่ย อ่าพวกนี้แหละผมถึงมา
เวลาเก้าโมง
เนี่ยอยากจะมาแล้วก็เลยมายืนฟังเขา
อ่า
ก็เลยมาแฉนี่แหละครับประเด็นมา
ไปไปไปยืนฟังเลย
จะก็ก็อยากรู้ว่าเขาแฉผมหรือว่าแฉคุณอ้อหรือว่าแฉคุณพี่หรือว่าแฉมหาหมี
เอาอย่างนี้แต่ที่แน่ๆผมถามนิดนึงครับวันนี้ที่พวกพี่เปียกไปกันเนี่ยแล้วก็ทางฝั่งของสอบสวนกลางเนี่ยเขาเรียกทั้งแปดคนเนี่ยเขาเรียกไปทำอะไร
คือเขาเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาหมายความว่าจากการที่เริ่มจุดเริ่มต้นก็คือมูลที่ทนายกองทัพธรรมได้มีการกล่าวโทษก่อนครั้งแรกในหลายข้อหาผิดพรบคอมฉ้อโกงประชาชน
อืม อืม
ฟอกเงินพรบคุ้มครองเด็กพรบควบคุมการเรี่ยไร
ครับ
นะครับหลายข้อหาจนกระทั่งว่าเราเนี่ยได้ไปร้องเรียนหลายหน่วยงานสำนักพุทธพม
อืม
หน่วยงานเหล่านั้นก็เข้ามา ร่วมกับเรา ในสุดท้ายเราก็มีผู้เสียหาย ซึ่งคุณอี้แทนคุณเป็นตัวแทนผู้เสียหายก็พามาเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการมันเริ่มต้นจากมูลนิธิ สำนักพุทธ
อืม
พมผู้เสียหายจึงมีวันนี้
อืม
ฮะปรากฏว่าในการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานแล้วทั้ง
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นข่าวอย่ามาฟ้องนะเอาภาพมาเปิดทำไมอะไรไม่ใช่นะท่านแถลงเองนะครับอ่ะลองภาพดูภาพท่านนะ
ก็คือที่มันเป็นปัญหาถกเถียงกันกล่าวหาว่าเนรมิตเทวจุติสอนเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎกแล้วก็ประเด็นต่างๆเจ็ดประเด็นที่กองทัพธรรมแล้วก็ผู้กล่าวหาบอกว่าเป็นมติเถรสมาคมประเด็นแรกเลยผมจะบอกว่าไม่ใช่ครับเจ็ดข้อที่ว่านี้ไม่ใช่มติมหาเถรสมาคมผอ.พุทธสิงห์คำพรเนี่ยในการที่มาเป็นพยานครั้งนี้ที่เป็นบุคคลก็คือเป็น บุญเชิดได้แต่งรับแต่งตั้งเป็นรองผอ.พุทธแต่ย้อนไปเมื่อปีหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสามโดยเฉพาะที่หกสิบสามเนี่ย ภริยาของ รองผอ.ท่านเนี่ย ต้องคดีเงินทอนวัด ติดคุกหลายคดีผมไม่ได้ว่าผอ.พุทธผิดหรือถูกนะครับแต่ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ว่าภริยาที่อยู่กินกันเนี่ยถูกดำเนินคดีข้อหาเงินทอนวัดผมดำเนินคดีกลับแน่นอนครับข้อหาแจ้งความเท็จจะมาเอาสิ่งตัวนี้มาชี้ว่าผิดหรือถูกเนี่ยผมเห็นว่ามันไม่ถูกต้องครับการที่จะเอาความความผิดฐาน
ให้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มติมหาเถรสมาคมดังกล่าวเป็นสภาพบังคับในทางกฎหมายตามพรบสงฆ์พรบสงฆ์เนี่ยก็มาจากรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด
ครับ
ในปัจจุบันนะครับให้ปกป้องพุทธเถรวาทของเรา
เดี๋ยวว่าครับ
สำนักพุทธก็มาจากกฎกระทรวงมาจากพระราชบัญญัติแบ่งส่วนราชการ แบ่งส่วนกระทรวงทบวงกรมปี สี่ห้า ออกกฎกระทรวงปี ห้าเจ็ด แล้วก็มาทำงานสำนักงานเลขานุการดูแลมหาเถรสมาคมในการออกมติต่างๆพอมติมหาเถรสมาคมออกมาปั๊บสำนักพุทธมีหน้าที่ในการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษและดำเนินการ
ครับ
เอาง่ายๆผมแปลจากมหาหมีเอาง่ายๆเอาเอาทนายธรรมราชเข้าใจง่ายๆคุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆเลยคือเรื่องนี้ถ้าเกิดมหาเถรสมาคมเนี่ยไม่มีการสั่งการมาสำนักพุทธเขาก็กลิ่นเขาก็ไม่จัดการ
ครับ ใช่ครับ
ง่ายๆแค่นั้นเลย
ใช่ครับ
ผมเสริมนิดนึง
อ่าเชิญครับ
คือเรื่องนี้เอาว่าไม่มีมติ เอาว่าไม่มีมติสี่สองสี่นะ
อืม
พวกเราเนี่ยเดินมาตามพรบคอม ว่านำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ สิ่งที่คุณพูดไม่อยู่ในพระไตรปิฎก ต่อให้ไม่มีมติมหาเถรสมาคม
ครับ
ยังไงก็ฟ้องดำเนินคดี
ใช่ใช่
คือที่เราไปแจ้งความทั้งหมดมาเนี่ย นะฮะ มันมีพรบคอม การันตีอยู่แต่บังเอิญ สำนักพุทธ มหาเถรสมาคมเนี่ย มีมติออกมาเพื่อมา support
อืม
เรื่องของการกระทำความผิดพรบคอมแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มีมตินะ ไม่ได้สำคัญหรอกครับแต่บังเอิญเขามาช่วยเรามันเหมือนกับ
ใช่ เราเสริมให้ชัดเจนว่า
เอ่อ ตอกฝาโลงอ่ะ
อ่า
เข้าใจ
ว่าอะไรจริงไม่จริงเวลาที่เราไปสู้กันเนี่ยอัน
นะ
ใช่
นี้ดูว่าจริงไม่เราบอกว่า
มันต้องดูในคอมด้วย
เขาเป็นเท็จก็ต้องตอบคำถามว่าเท็จอะไรตอนนี้พอมีมตินี้ชัดเจนว่าเป็นเท็จเป็นเท็จทั้งหมดที่กระทำมา
ชัดเจนชัดเจน ชัดเจนแค่แค่ไปไปรับรองว่าสิ่งที่เขาพูดมา
ซื้อกับสั่งผลิตส่งภาพถ่าย เพื่อการต่อออกแบบตามความเหมาะสมระบุลำดับรายการที่ต้องการเช่นจี้เงิน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอนเงินการสั่งซื้อสั่งผลิตพร้อมส่งหลักฐานการโอนเงินระบุชื่อและที่อยู่บริษัทนี้ เดี๋ยวผมซื้อเลย
โอ้โหงั้นเลยฮะ
เดี๋ยวถ่ายรูปผมหน่อยนะ
แล้วพี่ต้องเลือกกลิ่นนะ customize
เลือกเดี๋ยวถ่ายรูปผมส่งเลยเดี๋ยวผมซื้อเลย
เออ customize ก่อน เออต้องเลือกก่อน
อยากอุดหนุนอยากอุดหนุนอยากอุดหนุนจริงๆจะได้มีเงินไปขึ้นส่งขึ้นศาลนะ ผมไม่อยากให้เขาเสียรายได้เอาตรงเพราะว่าคดีมันเยอะ
ผมว่าพี่หนุ่มทำเองยังขายดีกว่าเขาทำเอง
ผมไม่เอาไม่เอาผมไม่กล้าทำอย่างนี้หรอก
แรงแรง
อืมนะ
ไอ้คุณคุณอี้คุณอี้ลองวินิจฉัยเลยครับว่าให้วิเคราะห์ดู
ครับ
เดี๋ยว
ว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะในฐานะที่เป็นผู้มีความชำนาญเรื่องการตลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวเอาลูกค้าผมเข้าก่อนโฆษณาก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
ประเด็นนี้ผมขอพูดเสริมนิดนึงนะทุกท่าน เพราะว่าผมก็ได้ตามตั้งแต่แรกอยู่ เขาบอกว่าอะไรนะไม่ มันไม่ใช่เครื่องรางใช่ปะ อ่า ไม่ใช่เครื่องราง ไม่ แล้วเราเป็นอะไรนะ เป็นเครื่องประดับว่าอย่างนั้น เออ แล้วมัน มันยังไง คือจริงๆผมไม่ติดใจนะ กระเป๋าสตางค์ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่นะครับ จี้เงิน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็จี้ทองคำอะไรนี่ หนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมไม่ติดใจนะ ผมติดใจอยู่เรื่องเดียวว่า ให้เด็กเชื่อมจิตเนี่ยเลือกสินค้าให้นะครับ ตามความเหมาะสมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าในราคาที่หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยผมตกใจอันเนี้ย นะครับ โอ้โห มี มีค่าตัวด้วยนะครับ ในการออกแบบ อย่างเงี้ยเป็นการเอาเด็กมาแสวงหาผลประโยชน์หรือเปล่า เราก็ต้องคิดแล้วนะ อันเนี้ยประเด็นเนี้ยต้องคิดแล้วนะ เออ นะ แต่เขาย้ำว่าเป็นเครื่องประดับนะ เออ เขาย้ำเครื่องประดับ ผมก็ไม่เคยพูดนะ เรื่องว่าเรื่องเครื่องรางผมไม่เคยพูดนะ ผมก็อ่านตามที่เขาเขียนไว้เนี่ย นั่นแหละนะครับ ผมเป็นเครื่องประดับ เออ ทุกท่านคิดยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไป นะครับ เดี๋ยวมีผมมีคลิปอีกประมาณคลิปสองคลิปนี่แหละที่ผมถ่ายไว้นะครับ ก็จะเอามา มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ